อ้าว พี่อุ๊ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ วันนี้มีแพ็คของส่งลูกค้าครับ ใช่
ส่งลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
คือลูกค้าที่ไหนอ่ะพี่อุ๊
เดี๋ยวพาเต้ไปดูดีกว่า
ได้เลยพี่
Okay.
เป็นสำนักงานใหญ่อ่ะ
คือวันนี้เต้ต้องไปทั้งที่โดยที่เต้ไม่รู้อะไรเลย
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเนี่ย
No.
โห
ลูกค้าสั่งมาเพิ่งเปิด PO มาวันก่อน
นี่เป็นร้อยเลยนะพี่
100 อันพอดีครับเดี๋ยวผมจัดเข้ากล่องแล้วก็เดี๋ยวพาเต้ไปดูว่าที่ไหน
อ๋อ ครับผมและนี่คือวันนี้คือวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์ใช่
ใช่วันเสาร์เราก็ส่ง
คือด่วนนะครับ ลูกค้าจำเป็นต้องใช้เพราะ <laughs> มีลูกค้าของเขาอะรออยู่แล้ว
ไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าไปที่ไหน
ไปไหน ไม่บอกเดี๋ยวอยากให้เซอร์ไพรส์
อ๋อเอ้ยไปแถวพระรามเก้า
<laughs> ตอนนี้เราอยู่สมุทรปราการ แต่ผมจะไปส่งแถวปทุม ตอนนี้เราอยู่เส้นลำลูกกาแล้วครับ ก็จะมีศูนย์บริการรถเยอะแยะเลย
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
เอ้ยอย่าบอกนะพี่อุ๊ว่า แล้วนี่คือเรามาศูนย์บริการ
ใช่ครับ มาส่งศูนย์รถ isuzu ครับ เป็นศูนย์บริการ
ครับ
isuzu สยามซิตี้
ครับพี่
สาขาลำลูกกา แต่ว่า เหมือนกับเขาเปิด PO ให้มาลงที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็กระจายกันเองในเครือข่ายในกลุ่มของเขาอะครับ
คือปกติเราก็มีออเดอร์เยอะอย่างนี้ตลอดแต่คือวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันเสาร์แล้วทำไมออเดอร์ด่วนขนาดนี้
ด่วนด่วนครับ ปกติเขาก็สั่งเราเปิด
ใช่ครับพี่
PO มาหลายรอบแล้ว แต่รอบนี้ครับ พอดีมันตรงวันเสาร์แล้วเขาบอกว่าด่วนเขารีบใช้ ก็เลยต้องรีบมาส่งให้เขาหน่อยครับ
อ๋อครับผมครับ
ที่เขาใส่ในศูนย์เนี่ยเป็นรถใหม่หมดเลยนะ รถป้ายแดงลูกค้าซื้อรถปุ๊บบอกว่าพี่ผมอยากใส่คันเร่งก็ศูนย์ใส่ให้เลยทางศูนย์เขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะซื้อเครื่อง
ครับผม
1.9 แล้วเขาอะไม่อยากให้ลูกค้าขับรถแล้วรู้สึกว่ามันอืด
ครับผม
ทั้งที่รถมันก็วิ่งดีนะ แต่บางคนเขาเคยขับเครื่องใหญ่หรือว่าบางคนเคยขับรถเก๋งมา แต่พอซื้อกระบะมาใช้เนี่ย 1.9 มันจะหน่วงนิดนึง
ครับผมครับ
เขาก็เลยเอาคันเร่งไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็น Spark 2เนี่ยไปตอบโจทย์ให้ลูกค้า
อ๋อครับ
ครับ
เพื่อช่วยให้การตอบสนองของ 1.9 ดีขึ้น
ใช่ ใช่ครับตั้งแต่
เราถึง isuzu สยามซิตี้แล้วลำลูกกานะครับผม
ใช่ มี renovate ใหม่หน่อย ฝ่ายขายเปิดทุกวัน ALPHATECH ก็เปิดทุกวันโทรนัดเดี๋ยววิ่งไป
ครับผม
Okay.
ส่ง
ได้เลยครับผม
วิ่งไปติดให้
แม้แต่วันเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์บางทีเรายังไม่อยากไปไหนเลยครับเราอยากเจอลูกค้ามากกว่า
ใช่ อยากขายครับ
โอ้ใช่ครับ
isuzu สยามซิตี้อะครับ น่าจะเป็นอันดับต้นๆ ยอดขายอะนะครับ น่าจะเป็นอันดับต้นๆของ isuzu ครับ
สินค้าของเราใส่ได้ทุกคันในนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
คันนี้ก็ใส่ได้ครับคันนี้ก็ใส่ได้ครับ
ใช่ครับ
คันนั้นก็ใส่ได้นะครับ
นะครับ
นี่ก็ใส่ได้ใส่ได้หมดเลยครับ
ครับจอดตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่คันนี้ที่จอดอยู่นี่ก็ใส่ได้ครับซุปเปอร์สตอมก็ใส่ได้คันเร่งไฟฟ้า Spark 2ราคา 2,990 บาทใส่ได้เลย
เผลอๆที่เขารีบให้เรามาน่าจะใส่พวกนี้แหละครับ เขาเซ็นใบส่งมอบสินค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจแรก
Okay.
เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งที่ไปดูไปส่งซูเปอร์สตอร์มครับจริงๆอ่ะ แล้วก็พาเต้ไปดูรถรอบด้วย
เฮ้ยรถรอบคืออะไรพี่วุ
ก็เป็นรถแข่ง circuit ครับ พาไปดูไปทำความรู้จักกับรถแข่ง circuit หน่อยว่าเขาเล่นกันยังไงเขาแต่งกันยังไงครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญรถแข่งก็คือมั่นใจใช้กล่อง ALPHATECH มาหลายปีแล้วครับ
ครับผมโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่อะไรนะพี่รถอะไรนะรถคอกไปดู
อู่เนี้ย ครับ รถอะไรเหรอรถรอบ
No.
เลยนะพี่